ในโกดังเก่าเงียบงัน ไรโนวินเชนโซนั่งอยู่คนเดียวกลางห้องไฟสลัว ตรงหน้าเขาคือกล่องหินเล็กๆ ที่เปิดไม่ออก แต่ตอนนี้มันเริ่มสั่น เบาๆ เหมือนจะตื่นจากบางสิ่งที่ถูกกดทับมานาน Flashback ความทรงจำกับลูกชาย เสียงเด็กชายดังขึ้นในหัวเขา พ่อเคยกลัวพลังในตัวเองไหม ไรโน่ยิ้มเศร้าในความทรงจำ แล้วตอบในภาพอดีตว่าไม่ได้มาเพื่อให้เราควบคุม แต่มาเพื่อเตือน การบุกรุก กลุ่มใต้ดินปรากฏตัว พลังที่ถูกปลุก Earth Core Echo ไรโน่หลับตาแน่นก่อนกระแทกหมัดลงบนพื้น เสียงจากในหินระเบิดออก คลื่นสะท้อนทะลุกำแพง ผนังแตกร้าวเผยภาพชั่ววูบของโลกใต้คราวน์ซิตี้ ไรโน่มองภาพนั้นนิ่ง แล้วพูดเบาๆว่า แกยังอยู่ที่นั่นใช่ไหม ลูกชายฉัน โกดจีปรากฏตัว พร้อมหลักฐานจากโทโร่ โกดจีเดินเข้ามาในเงามืด เขาวางแผนที่เก่า เสียงบันทึก และสัญลักษณ์โบราณลงตรงหน้าไรโน่ ทุกอย่างตรงกับผนังห้องที่ไรโน่เฝ้าไว้ ทั้งสองสบตากัน รู้ได้ทันทีว่า พลังที่กำลังตื่นในโทโร่ คือพลังเดียวกับที่เคยเกือบทำลายทุกอย่าง ไรโน่พูดกับตัวเองเบาๆ มันเริ่มวนรอบใหม่แล้วสินะ เสียงสุดท้ายดังสะท้อนในหัวเขา พ่อ คุณยังจำฉันได้